สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ชาวเน็ตเห็นใจ ชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจให้แอนนา หลังโพสต์ตัดพ้อเรื่องนี้ เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 65 ช่วงกลางดึก แอนนาเพื่อนสนิทของแตงโม ได้ใช้พื้นที่ส่วนตัวในการโพสต์ข้อความขอโทษ หลังเดินหน้าตามหาความยุติธรรมให้กับเพื่อนมาโดยตลอด แต่สุดท้ายกลับเจอคนด่าต่อว่าถาโถมไม่หยุด ซึ่งแอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมได้เขียนข้อความตัดพ้อชีวิตด้วยว่า ไม่ว่าจะทำอะไร มันเหมือนจะเป็นข่าวไปหมด เครียดกังวล ใช้ชีวิตยากขึ้น ไม่สามารถที่จะลงอะไรได้ เหมือนที่เคยทำ จะลงจะโพสต์อะไรก็ต้องคิดแล้วคิดอีกเยอะมาก แสดงความรักลงโพสต์หรือคลิปเก่าๆ หรือลงรูปคือโหน เงียบก็คือเอากระแสแค่ในช่วงแรก ทำอะไรก็ดูเหมือนจะผิดไปหมด ถ้าแอนนาทำอะไรผิด หรือไม่ถูกใจใครก็ขอโทษล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะ และขอบคุณทุกการ support จิตใจจากทุกๆคนจริงๆ ซึ่งขณะที่แอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมได้โพสต์ข้อความตัดพ้อนั้น ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์กดแชร์ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกับเธอกันอย่างมากมาย ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ